หนึ่งในอาหารจานเด็ดที่นิยมในจังหวัดพังงานะครับนั่นก็คือเมนูที่ทำมาจากปลิงทะเลขาวครับแล้วก็ยังแปรรูปเป็นยาเป็นเครื่องสำอางได้อีกหลายประเภทจังหวัดพังงาก็เตรียมส่งเสริมการเพาะขยายพันธุ์ปลิงทะเลขาวให้เป็นสัตว์น้ำเศรษฐกิจนะครับแล้วก็เตรียมผลักดันขึ้นเป็นสินค้า จี ไอ ลำดับที่สี่ของจังหวัดด้วยครับ ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งพังงาริมทะเลหาดท้ายเหมืองอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงากำลังศึกษาวิจัยเพาะเลี้ยงปลิงทะเลภายในโรงเรือนนะครับเริ่มตั้งแต่เก็บพ่อแม่พันธุ์จากธรรมชาติในพื้นที่อำเภอเกาะยาวมาผสมไข่แล้วก็น้ำเชื้อจากนั้นนะครับพอได้ตัวอ่อนก็เอาไปอนุบาลก่อนจนได้ลูกปลิงระยะว่ายน้ำประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วันแล้วก็ไปปล่อยในแหล่งน้ำธรรมชาติซึ่งปลิงทะเลขาวที่เกาะยาวครับมีความแตกต่างจากที่อื่นเนื่องจากว่าตัวขนาดใหญ่เนื้อหนาแน่นนะครับสังเกตได้จากความสมบูรณ์ของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เวลาที่เอามาเพาะพันธุ์เนี่ยพบว่าพ่อแม่มีความแข็งแรงดีครับก็จะมีปริมาณไข่และก็น้ำเชื้อดีมากถือว่าถ้าเป็นปลิงทะเลที่เป็นพ่อแม่พันธุ์จากเกาะยาวเนี่ยคุณภาพดีอันดับหนึ่งครับ การศึกษานำพ่อแม่พันธุ์ปลิงขาวจากเกาะยาวมาเพาะพันธุ์ในโรงเพาะฟักอนุบาลก็เพื่อส่งเสริมให้ชาวบ้านบริเวณเกาะยาวเกาะยาวน้อยให้ความสนใจเลี้ยงปลิงทะเลขาวกันเพื่อนำไปขายสร้างมูลค่าต่อตลาดต้องการเป็นอย่างมากในตอนนี้ครับ ศูนย์วิจัยพังงาจึงถ่ายทอดองค์ความรู้วิธีการเพาะเลี้ยงวิธีการทำบ่อเลี้ยงให้กับผู้ที่สนใจให้นำไปเลี้ยงต่อได้เองครับเพราะถึงแม้ว่าปลิงขาวเนี่ยเขาจะออกไข่ได้หนึ่งล้านฟองแต่อัตราการรอดมีน้อยครับจึงต้องช่วยส่งเสริมเพาะพันธุ์ขึ้นมาแล้วก็มีลูกพันธุ์ขนาดตัวสัก สองถึงสาม เซนติเมตรราคา ห้า บาทจำหน่ายครับ
เราจะมากระตุ้นใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่งครับ พอมันปล่อยไข่และน้ำเชื้อออกมาเราก็จะเอามาผสมกันแล้วก็เลี้ยงไว้ในถังอนุบาลนะครับ
ไข่นี้ประมาณกี่ใบแล้วให้ต่อต่อฟาร์ม
ไข่ประมาณต่อตัวประมาณหนึ่งล้านฟองต่อตัวครับ
แล้วโอกาสรอด
อัตราอัตรารอดอัตรารอดช่วงช่วงอนุบาลจนถึงระยะลงเกาะนี่ครับอัตรารอดอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ก็คือ ล้านใบก็ได้
แต่ครับแต่แต่พอมาถึงระยะลงเกาะจนถึงระยะเขาเรียกจูวีไนครับระยะประมาณ สองถึงสาม เซนครับอัตรารอดจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ
ส่วนมูลค่าของปลิงทะเลครับถ้าเป็นราคาขายปลิงทะเลแบบสดเนี่ยขายกันที่ราคา สามร้อยถึงห้าร้อย บาทต่อกิโลกรัมถ้าแบบตากแห้งราคาจะอยู่ที่ สามพัน ถึง เจ็ดพัน บาทต่อกิโลกรัมเลยนะครับสร้างมูลค่าให้กับชาวเกาะยาวซึ่งส่วนใหญ่ก็เอาไปทำเป็นอาหารก็ได้แปรรูปเป็นยาเป็นวัตถุดิบในการตั้งต้นทำเครื่องสำอางก็ได้อีกเหมือนกันและปลิงทะเลขาวเนี่ยก็ยังเป็นสัตว์ที่มีประโยชน์ต่อระบบนิเวศอีกด้วยนะครับจังหวัดเตรียมผลักดันให้ขึ้นเป็นสินค้า จี ไอ ลำดับที่สี่ของจังหวัดพังงาตอนนี้ขึ้นทะเบียนไปแล้วสามชนิดนะครับเป็นสินค้าทางการเกษตรทั้งนั้นเลยประกอบไปด้วยทุเรียนสาลิกาข้าวไร่ดอกข่าแล้วก็มังคุดทิพย์พังงาด้วยครับ ประเมินดูแล้วคิดว่าปลิงทะเลขาวน่าจะเป็นสัตว์เศรษฐกิจตัวต่อไปของจังหวัดได้อย่างดีเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจปีหนึ่ง สามจุดสาม ล้านบาทต่อปีด้วยครับ